ยกท้องที่มี DavidShop ศูนย์สอง COD รุ่นท็อป เครื่องยนต์ Tomitsu แปดจุดห้า แรงม้า แรงม้าที่ไม่ทิ้งกำลัง สตาร์ทง่ายและทนทาน ประหยัดน้ำมันและมีระบบกรองที่ช่วยยืดอายุการใช้งาน สวัสดีครับ แนะนำเครื่องยนต์ไว้ใช้งานครับ DavidShop ศูนย์สอง COD รุ่นท็อป เครื่องยนต์ Tomitsu แปดจุดห้า แรงม้า คุณสมบัติเด่นของเครื่องยนต์มีดังต่อไปนี้ แปดจุดห้า แรงม้า สี่ จังหวะสตาร์ทง่าย ทนทานและไม่ตกกำลัง ชุดสตาร์ทไนลอนซิกทนทาน ระบายความร้อนด้วยอากาศ ระบบกรองน้ำมันช่วยยืดอายุการใช้งาน เรามีข้อแนะนำครับ หนึ่ง เติมน้ำมันเครื่องก่อนใช้งานครั้งแรก แนะนำน้ำมันเครื่องเบอร์ สี่สิบ ปริมาณ ศูนย์จุดห้า ลิตร สอง ตรวจเช็คน้ำมันเครื่องเสมอตลอดและเติมตามคำแนะนำที่ติดตั้ง สาม ถ่ายน้ำมันเครื่องทุก ห้าสิบ ชั่วโมง ขนาดเครื่องยนต์ สี่ร้อยสิบห้าคูณสามร้อยเก้าสิบคูณสามร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร น้ำหนัก สิบเจ็ด กิโลกรัม ความจุน้ำมันเครื่อง ศูนย์จุดหก ลิตร ราคาและการสั่งซื้อนะครับ มี สอง รุ่นให้เลือกซื้อ สามารถสั่งซื้อทางร้าน DavidShop ศูนย์สอง COD สินค้านี้เหมาะสำหรับใครต้องการเครื่องยนต์ที่ทนทาน และประหยัดน้ำมันเหมาะสำหรับการใช้งาน ทั้งในทางการเกษตร หรือในทางการเดินทางท่องเที่ยว สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้ ขอขอบคุณครับ